ครับก็สวัสดีครับ น้องนะครับที่ติดตามช่องสุภาอยู่นะครับ วันนี้กับเป้าหมายไหมครับ ตีปลากดครับพี่น้อง นะครับ มากับเซียนตีครับ พนักงานโลตัส นะครับ เลิกงานแล้วครับพากันมาแล้วครับนี่ครับเซียนตีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณเลยนะครับที่ติดตามช่องสุภาอยู่นะครับกับเบื้องเอานะครับบรรยากาศนะครับหม่องตกปลากดนะครับ อันนี้ผมก็อยู่อ้าวโอ้เอา กระตุกแล้วเอาแต่ว่าบ่ติดครับ ตัวนี้อยู่ นี่นะครับนี่ไป ประโคนชัยไอ้ กับไอ้ตูท่มนะครับ นี่ตัวนี้อยู่พิกัดอยู่ที่ อำเภอประโคนชัยนะครับ เบ็ดของกันพี่น้อง แป๊บนึงครับแป๊บนึง เอาวางไว้นี่มา
โอเค
นะครับเรื่องกับบรรยากาศ นะครับ มากับเพื่อน เป็น ประมาณนะครับ เมื่อกี้ก็กระตุกไปแล้วเต็มตัวแล้ว
สอง
สองตัววะ ส่วนผมก็กระตุกไปแล้วหานะครับไปหาตัวแล้วนะครับ มานั่งอยู่ไม้นี่ครับ ตอนติดก็ไม่ได้ทายพี่น้องยาก เดี๋ยวคอยรอเบิ่งแต่ นี่แหละครับนี่เดี๋ยวสิมีถือก่อน ไปครับ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย นะครับ นั่งกับน้ำไหล ตกปลากดนะครับ
3 นาที3 นาทีถ้าเบิ่งเลย3 นาที
สามเสี้ยนตีบอกว่า3 นาทีครับ3 นาที รอเบิ่งเลยต่อนะ ครับ เป็นคือคำบอกครับ3 นาทีเอา ลุ้นกันครับ ลงน้ำครับแต่น้ำไหล นี่เอาไทยแต่ของไทยเป็นปลาเบ็ดบ่ได้กระตุกครับเมื่อกี้ โอ้ เป็นบรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามแลงนะครับยามค่ำเฮา ได้ฟิวครับได้ฟิว ผมดึงสองเทียนะครับไม่ได้กระตุก นะครับ ถ้าเบิ่งแต่น้ำเสี้ยนตีนี่ครับว่า3 นาที นั่น เห็นไหมล่ะ
ครับพอถึงพอถึง
เห็นว่าอะไร เห็นว่าครับมาไปแล้วครับเซียนตีมาแล้วครับ
ใส่กำลังงามครับปรากฏ
ใส่กำลังงามครับไปมาแล้วนะครับ3 นาทีตัวนึงครับ
พอถึง
พอถึง3 นาทีเอา
เวลาดี
ของผมก็ติดครับเสียตัวไหนพี่น้อง <laughs> โอ้ยหลุด โอ้ย เอา มือหนึ่งทานะครับมือหนึ่งก็ตกปลาครับพี่น้อง มันไม่ได้หมุนไปแล้วครับ เดี๋ยวรอสักหน่อยครับเปลี่ยนเนียก่อน เดี๋ยววันหลังนี่หาขาตั้งกล้องมาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เอาเซียน3 นาทีใช่ไหม ครับเบิ่งครับพี่น้อง
แล้วครับ
เป้าหมาย นะครับยามแรง นะครับ ถึงทำเลนะครับมาวันนี้ครับมา นี่แล้วก็เซียนตีนะครับเซียน โลตัสครับ กี่ดึงไป3แล้ว3แล้วนะครับเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งตัวปลาครับเบิ้งตัวปลาน้อยหนึ่งนะครับที่ดึงมาแล้วนะครับ ตอนติดบัวได้เบิ้ง นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับปลากดนะครับมิตรรุ่นนี้แหละครับ นะ นี่อันนี้ก็ดึงได้แล้ว6 ตัวนะครับ นั่น6 ตัว2 6 6ก็ปลากอบ่นั่น7 7กับปลากอนะครับปลากอบืนน้ำพี่น้อง บืนขึ้นมาถึงถนน ล่มไก่หนาวแล้วครับปลาบืน ดูผลงานของเซียนตีก่อนครับ เดี๋ยวรอผมนิดหน่อยเดี๋ยวถ่ายวิดีโอแล้วก็แล้ว
3 นาที3 นาที
3 นาที เบิ่งหมายครับ ผมก็อยู่นี่แหละครับอำเภอประโคนชัยนะครับอยู่ ทางออกมาหมู่13นะครับ เชื่อมกับ เส้นทางตูไปตูท่มนะครับทางลัดนะครับทางลำห้วยนะครับตัวนี้ นะครับ ก็มีฝายตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับธรรมชาตินะครับ น้ำเอ่อมาหมดแล้วพี่น้องนะครับเต็ม ก็เลยมานั่งพากันมานั่งตกปลากดครับล่องนะครับ กะมาได้หลายมือแล้วละ นะครับแต่ว่ามันเข่าเป็นช่วงพี่น้อง ช่วงค่ำๆสิครับก็ล่างเข่านะครับ เดี๋ยวดึกไปนี่จะน้อยนึงเขาก็ เงียบ นะครับ ต้องออกมาช่วงประมาณ4 โมงแลงครับ4 โมง4 โมงนะครับ นั่งไปหาประมาณสักทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับอยู่นี่นะครับ ผมออกมาตอนเช้าก็ บ่ค่อยกินบ่กินนะครับบ่เข้า นะครับตื่นมาประมาณตี 4นะครับตี 4 ครึ่งมานั่ง กับบ่เข้านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิออกมานั่งอีกครับมื้อนี้ประมาณตี 4 ครึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้านะครับตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นนะครับตอนเช้า อ่ะเบิ่งเซียนตีก่อนนั่นมาแล้วมาแล้วมานั่นเห็นว่า มาแล้วเซียนตีมาแล้วเห็นว่า เซียน3 นาทีครับ <laughs> เอาผ้าจับผ้าจับ
หน่อย
ใส่หน่อยอยู่นี่กำลัง นี่อยู่นี่ เซียน3 นาทีครับ3 นาทีอีหลีเลยครับ3 นาทีพอดีเป๊ะ เนี่ยเซียน3 นาทีครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยอันนี้ครับค่อยสรุปผล นะครับ เดี๋ยวผมจะตกน้ำแล้วป่ะนี้นะครับปลากำลังสิเข้าแล้วช่วงนี้นะครับปลาเข้า เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกครับตอนที่มันติด เดี๋ยวก่อนเซียน3 นาทีครับเอา สรุปมาได้อีกแล้วใส่สวยๆ โอ้เซียน3 นาทีของเขาดีครับ
30 วิ
แน่นอนแน่นอน เซียนโลตัสกำลังเข่าครับ ปลากำลังเข่าเท่านี้แหละครับแล้วก็ อีกแป๊บนึงก็หาย
แมน
นี่ครับกำลังเข่า ใส่สวยๆเนี่ยดูโฉมหน้าหน่อย หนุ่มโลตัสเซียนโลตัสครับ อุ้ย โอ้ มันจะของกระดึงครับ อ่ะเบิ่งกันต่อไป